มิยา เป็นหยังขึ้นมานั่งหมองนี่ล่ะลูก หาหนอนกินบ่
เมียบ่เป็นไก่ได้พอสิได้มาหาหนอนกิน
พ่อเว้าเล่น แล้วเป็นหยังคือจังมานั่งหมองนี่ล่ะ
เมียคิดฮอดแม่แจง
โอ้ย คิดฮอดแม่ก็โทรหาแม่ติล่ะลูก
เมียโทรบ่ได้
เอาเป็นหยังล่ะลูก
บ่มีโทรศัพท์ ขอยืมโทรศัพท์แหน่
โอ้โห ก็นึกว่าอีหยัง แค่ยืมโทรศัพท์พ่อนี่ ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยบ่ลูก <laughs> เอา นี่
เบอร์อิหยังอะพ่อ
เอากับพ่อก็เซฟไปให้แล้วเด้ซื้อแม่น่ะ อันนี้เดี๋ยวพ่อจะกดให้ อ้าวนี่ติดแล้ว
พ่อ มีผู้หญิงรับสายบ่แม่นเสียงแม่แจง
อ้าว แล้วเพิ่นว่าว่าจังไดล่ะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ้โห